เคยไหม แค่คำพูดไม่กี่คำ มันฝังอยู่ในใจเรานานหลายปี เคยไหม แค่โดนดูถูกครั้งเดียว มันทำให้เราหยุดเดิน ไม่กล้าทำอะไรอีกเลย และวันนี้คุณยังปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือ ใช่ นี่คือวิดีโอที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดชีวิต ในชีวิตของทุกคน ไม่มีใครรอดพ้นจากคำดูถูกไม่ว่าจะเป็นจากคนรอบตัว คนในครอบครัว คนรัก เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนแปลกหน้า บางคำฟังแล้วอาจขำๆ แต่บางคำมันฝังอยู่ในใจ เหมือนกรวดในรองเท้า เดินไปทางไหนก็เจ็บ จะทำได้เหรอ ดูไม่เก่งเลยนะ เรียนแค่นี้จะไปทำอะไรได้พูดแบบนี้ใครเขาจะเชื่อมึงวะ ใช่ แค่ไม่กี่คำ แต่ถ้าเรารับเข้ามาเป็นความจริง มันก็จะกัดกินความมั่นใจทีละนิด หลายคนไม่กล้าทำในสิ่งที่รัก ไม่กล้าลงมือเริ่ม ไม่กล้าแม้แต่จะฝัน เพราะกลัวคำพูดเหล่านี้จะเป็นจริง แต่คุณรู้ไหมคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขาเจอคำดูถูกทั้งนั้น แจ็ค เหมาเคยถูกปฏิเสธจากงาน 30 ที่ โอปราห์ วินฟรีเคยถูกไล่ออกจากงานเพราะมีหน้าตาไม่เหมาะกับทีวี ไทสัน ฟิวรี่โดนล้อเรื่องรูปร่างและอาการซึมเศร้า แต่เขากลับมาเป็นแชมป์โลก พวกเขาเลือกไม่ใช้คำดูถูกเป็นโซ่ล่ามใจ แต่ใช้มันเป็นเชื้อเพลิง 1. เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นเป้าหมายแทนที่จะเอาแต่คิดว่า ฉันไม่เก่งพอให้ตั้งเป้าว่า ฉันจะเก่งให้ได้ เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็น 2. เขียนคำดูถูกนั้นไว้ แล้วเปลี่ยนมันเป็นแผนการฝึกฝน เช่น ถ้ามีคนบอกว่า พูดไม่รู้เรื่องเลย ลงเรียนคอร์สพูดพัฒนาทักษะ แล้วกลับมาพูดให้ดังที่สุด 3. หยุดวัดค่าตัวเองด้วยคำพูดของคนอื่น ทุกคนมีแว่นคนละอัน คำดูถูกไม่ได้สะท้อนความจริงของคุณ แต่มันสะท้อนกรอบคิดของเขา 4. ให้ผลลัพธ์เป็นคนตอบแทน อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ ตอบโต้ด้วยความสำเร็จ ไม่มีอะไรเงียบงันไปกว่าคำดูถูกที่โดนกลบด้วยผลงานจริง 5. เลิกถามว่า ทำไมเขาพูดกับเรายังงั้น แล้วหันมาถามว่า เราจะใช้คำพูดนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง ถ้าคุณกำลังเจอคำดูถูกอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย คุณมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จไม่แพ้ใคร แค่เลือกเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นพลังของคุณ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะทุกคำพูดที่คุณเคยเจ็บ เราจะเปลี่ยนให้กลายเป็นแรงผลักดัน และถ้าเนื้อหานี้กระแทกใจคุณ ฝากแชร์ต่อให้ใครสักคนที่เคยโดนดูถูกเหมือนกัน โลกนี้มีคนที่เข้าใจคุณอยู่เสมอและเราอยู่ตรงนี้